เนาะตอนนี้เขาก็มาอยู่ที่ตลาดมืดนี่กำลังกำลังกำลังยิ่งทำคนก็เริ่มทนยอยมาหล่อหลายืนย่างไปกินเข้ากินข่าแรง นะเอาเข้าหัวยังมอดูหัวเทะเสียสลักมั่งเจ้ายังรลบเขาเทะเองมาซาได้วเดี๋ยวขมูส่วนหลายจะเป็นเครื่องพัดเครื่องหัตถกรรมเป็นกระเป๋าเป็นเสื้อผ้านะส่วนหลาย ว่ามือเขามาคนมากลายเลยก็จะขึ้นมาทาดผู้สี่ขึ้นบอ่อไดคนเต็มอยู่แถวขัน้นใดขึ้นบอ่อไดหลายพดเลยว่าเตรียมแผนมาหางานว่าตลาดมือก็แลยไปกินขา้าวเป่งซื้อแช่มาต้อนทุไซว่าเปล่ง<ะ> โบไม่เคยไปเคยยัง่ทังโถงจับลูมาน่นักส่งเสืออีกล่ะเป็นลายตัวสร้าง อ๋อยังอีกไกลอยู่ก่อนสี่หอดหอมหอมตลาดนนองท่านจะไปชอบแวกินข้าวเอง ชื่อเลยไื้อเลยน,นี่โคมไฟนะสืเข้าดาวโคมไฟขาบเห็ด นเขากับ <Es> มหอดพอมันเจ้าขายแนวกินนแจะมีอยู่สองบอลนะจะมีอยู่บอลนั้นลานก้างพ่วงน่จะมีหอมเข้าไปหอมตัวนี้ก็เินบอลกระเจ้าขายกินสูกเพื่อน เขาม่ด้เขาจะมาขายเศนเือนแท่งกระโดดเสียบสองป่ากระบอก โซนจะเป็นหนัโซนขายเน,น,นื้อผัดสดเสียบก็เอาหมวอะไรพ่อ นอนหนดนี่วะบ่ไนมันกวางๆอ่ะเอาเลยแหละเนาะเน้อตัหมงนะเออ,เอ่ห้างที่บอกเลยจังไหนหาี่บอกห้านี่บอกเดี๋ยวเาสสอ่อเนอกลิ <c oughs> นนะเดี๋ยวเ่าเบ่งตับหลวงหาบาง ทาไหรกันนะแซ่บขนาะหน่อหน้ำผูขนาดเอาตังยูสองตบแต่ก๋วยเี๋ยวซ้นพุงแกันเสเซิลเป็นตัง ผ่าเตีโอ้ทางนี่งร้ยแล้วเบืแล้วตันนี้ตําหู้งยังมาเนี่ยอ๋อนี่ไอเควทีก่กิกนกินอีมันวมาหาเควนกินหน้าไปเลยออน่ะอันนี้ก็ตํามาน,นี่ตําหูง่ตาโอา้นี่กินมัคือโม,โอก,มาอาากินอาหารนานกินอา,าหารน่นฝรั่งมันตาาํตาหงตาหาํางมาแล้วเขาจะชิม

คนใจเอ้หิคน่ะกินนักเสือกินนักตําหุงนีนะเปประตูได้หรตาหุงก็เรียกาหวงว้วงวอ้ประตูชหลก้ข้าห้กับต้นนันบเทสเลยโค้งน้ำโบเทสหกหพวกนี้เิดเ้อะเรากินตําหงนี่ยกสล่ไม่่หูอรตําหงตําหง ต้มหมูหู้งมาเต็งต้านอะไยวเขากินเขาก่อน